เจ้าแล้วก็สำหรับห้าคนที่ตกรอบไปห้าปลารางวัลที่คุณครูคนงามเปิดเลยลูกเจเจไปรับรางวัลเลยลูกอ่าใครที่ลูกตัวเก่าตกรอบมาข้างเวทีรับรางวัลเลยเจ้า กันเดียวเนาะถ้าลูกไผ่เข้ารอบแม่มันกระป๋อมันไม่ได้ขึ้นเวทีนี่มันใจเจ้าเตรียมเนื้อเตรียมตัวดีๆอ้าวเจเจ อ่าตอนนี้สัมภาษณ์หน่อยนะคะ ไอคิวครับ นี่ลูกไอคิวไปมองทำไมรางวัลเดี๋ยวเราได้เยอะกว่านั้น ถามก่อนไอคิวชื่อจริงๆชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อสาวครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
คุณพ่อ ชื่อสังกาวะครับ
อะไรนะครับ
ชื่อสังกาวะครับ
บัลลังก์เอาชื่อตัวเก่าเป็นชื่อพ่อเนี่ยกัน ฮะ มาชื่อพ่ออะไรนะละอ่อนมันเนี่ยพ่อแม่นี่มันเสียอยู่อย่างหนึ่งสอนลูกสอนได้หมดลืมอย่างหนึ่งคือบัสอนชื่อตัวเก่าให้ลูกจำจำก็ชื่อเล่นเอาเข้าเอาเข้าลูกบอกรู้จักพ่อเนาะกันเดียวกันเนาะอ่ะน้องไอคิวใครได้รางวัลนักๆน้องไอคิวต้องยิ้มหวานๆไปตั้งหน้าเพราะนั้นให้เลยลองยิ้มมาละไอเดินออกมานี่หน่อยอ่ะหนึ่งสองสามยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลยเออ ไข่หัวลูกไม่ใช่ปูด ยิ้มก็บ่จ้างแล้วไข่หัวเอาอ่ะ อันนี้น้อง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 ข้าว โอ้ ลืมชื่อตัวเก่ามาละน้องข้าว อ่าน้องข้าวฟ่างไปทางนี้ใกล้พี่ไอคิวเอละอันละละ อืมบัลลังก์เนี่ยค่ะอ่าน้องข้าวฟ่างน้องข้าวฟ่างคุณพ่อชื่ออะไรคะ
พ่อต๋อง
อ่าพ่อต๋องแม่นะคะ
แม่นุช
นั่นพ่อต๋องกับแม่นุชถ้าถามชื่อพ่อกับแม่จริงๆลูกตอบมาได้แน่ๆเลย อืมน้องข้าวฟ่าง น้องข้าวฟ่างอยากได้รางวัลไหมคะ
ได้
ร้องเพลงได้หรือเปล่า ร้องเพลงลอยกระทงได้ไหม ได้ไหมถ้าได้จะได้รางวัลที่หนึ่งนะถ้าร้องเพลงลอยกระทงได้อ่ะ อ่าร้องเลย เออร้องได้ร้องเลยร้องมาจ้าง อ่ะป้าต๋องกับกับแม่เนี่ยก็ลูก แม่นุชฟังนะพ่อต๋องกับแม่นุชลูกร้องเราทลอยกระทงพอขึ้นเพลงบอกไม่จ้าง แทนที่มันจะลอยลอยกระทงมันไม่จ้างเนี่ยเนาะอันนี้ น้องเอาฟางมาต่อไปมาทางนี้น้องอย่างนี้อ้าว น้องปลายฟ้า อ้าวไปข้างหน้าหน่อยสัมภาษณ์หน่อย อ่าน้องปลายฟ้าชื่อจริงๆชื่ออะไรลูก
จริงๆชื่อชื่อไฟฟ้าค่ะ
ชื่อจริงๆก็ชื่อปลายฟ้าเลยคะ แล้วมายังไงอยู่ตรงปลายฟ้านู่นน่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ๋อนึกว่าบินมา เอองั้นก็เดินมาสิคะเนาะ ปลายฟ้าอยากได้รางวัลไหมลูก
อยากได้ค่ะ
นี่แหละคนเก่งพูดจาฉาฉานคุณพ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อปอเป้ค่ะ
คุณพ่อเป้ อ๋อพ่อเป้แล้วคุณแม่ล่ะคะ
แม่ชื่อเล่นสี
ชื่อลิมจีเราเรากินไหมลิมจีอ่ะชอบไหม
ค่ะ
แล้วข้าวฟ่างไปอ่าน้องไฟฟ้าไปกินลิ้นจี่แล้วคุณแม่ไม่ซิ่งไปหมดเลยเหรอ
ค่ะ
อัน พิธีกรก็กั่นจะเสี่ยงไปหมดเหรอบะ เนอกสัมภาษณ์ไปก็จะหลั่นซ้ำมาจังมาใจมาอ่ะน้องไฟฟ้ายิ้มไปทางโน้นลูกตอนนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองน้องน้องอะไรลูก
น้องหงค่ะ
อ่ะน้องหงค่ะนี่โอ้ยน่ะแค่หันปดใหญ่สักคำเนาะ ยืมสูบรถกำลังจะสูบประเดี๋ยวเนี่ย อ่ะน้องหงบอกก่อนชื่อจริงๆน้องหงชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงลิสาสกุลชัยค่ะ
นามสกุลชัยชื่ออะไรนะคะ
สกุลชัยค่ะ
อืมแล้วคุณพ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อพ่อหนึ่งค่ะ
พ่อหนึ่ง พ่ออะไรนะคะ
พ่อหนึ่งค่ะ
อ่าพ่อหนึ่งและแม่นะคะ
แม่เอค่ะ
แม่แอพ่อหนึ่งกับแม่แอร้องเพลงลอยกระทงได้ไหมคะ อ่ะลองร้องหน่อยสิคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็ลอยเต็มตลิ่งผู้ว่าทั้งหลายชาวนี้ว่าหนูกันจึงว่าลอยลง ลอยลงพระเธอแก่ออกมา ลง ลงลงลง สวนสนุกให้เราสนุกได้สวนสนุกให้เราสนุก
เก่งจังเลย อ่า ฝนเห็นไหมฝนตกแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนานได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมไอคิวร้องเพลงได้หรือเปล่าได้แล้วยี่สิบอ่ะ อ่าห้าสิบขนาดขนาดอะมาได้เนี่ยอย่างละวันน่ะตายยังฟางหันแบงหันแบงซาวเป็นแบงเอ้ยไม่ใช่หันแบงห้าสิบเป็นแบงซาวไปได้เนาะ เอคนเราว่าอย่างไรเนี่ย น้องอะไรลูก อากาศ <laughs> น่าไข่เหิดกากลืมชื่อตัวเก่าน้องอะไรครับ น้องกี้ น้องฟุกี้ น้องฟุกี้มาข้างหน้าเลยครับอาสัมภาษณ์หน่อยคุณพ่อชื่ออะไรครับ พ่ออะไรนะลูก พ่อโรด โอ้ไม่ได้ยินโหคนเฒ่านี่ก็ไม่ได้ยินคุณแม่นะครับ
แม่จ๋า
แม่ยา อยู่ไหนอะแม่กระป๋อเนี่ย นอ อ่ะอยู่ตรงนี้ ให้ยืนสามนาทียิ้มไปทางนู้นนะลูกเขากำลังถ่ายรูป อ่ะยิ้มแข่งกันเรายิ้มแข่งกันอันหนึ่งสองสามยิ้มเลยใครอยากได้รางวัลเยอะๆยิ้มยิ้มไปทางนู้นเลยลูกอ่า ไอคิวอยากได้รางวัลไหมลูกเออ ไอคิวร้องเพลงเหมือนเหมือนน้องหงได้หรือเปล่า วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงเอ้าลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วเอาละตกที เอ๊ะเนี่ยจะได้หาเขาเอาเอาสาวน้อยบ่าวน้อยนี่รำวงสักรอบเหรอ อ่าอ่า ฟุกกี้ฟุกกี้ฟังนะลูก อ่าฟุกฟุกกี้น้องหงแล้วก็น้องข้าวฟ่างน้องไฟฟ้า แล้วก็น้องไอคิวฟังนะคะเดี๋ยวดนตรีจะขึ้นรำวงลอยกระทงเนี่ยนะรำวงหนึ่งรอบรอบนี่นะคะอ่ารำวงเลยนะคะรำวงหนึ่งรอบเลยฟุกกี้อ่ะฟุกกี้เอากระทงวางกันลูก ถ้าเรารำวงสวยเราจะได้เงินเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะให้อีกนะคะเอารำเป็นวงกลมเลยลูก อาฟ้านำหน้าลูกไปฟ้ามาทางนี้ไปฟ้า อาฟุกกี้ตามน้องมารำวงเป็นวงกลมนะลูกเนาะเอาดนตรีขึ้น เอา เอารำวงมาลูกมาทางนี้ลูกรำวงเป็นวง เอามามาเอา ไอ้พวกเราทางหลายใจเย็นเอาพ่อกับแม่ช่วยกันร้องเพลงลูกจะรำวงรำวงมาลอยกระทงเอารำวงลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญนายเที่ยวออกมารำวง รำวงมาลอยกระทง รำวงมาลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายใจหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง รำวงลอยกระทง รำวงลอยกระทงล ยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง ลำวงละลอยกระทงเอาลำวงลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ หมดรอบ มาทางนี้อ่า ม่วนนะน้องฟ้าเนาะเฮาล้ำหำบอก เฮาล้ำหำบอกเอาม่วนแล้วยังมาใส่หัวเนาะ อ้าว ตอนนี้ลงเวทีก่อนบอก เอาเอาลูกไปกินน้ำสักกำก่อนเดี๋ยวขึ้นหายสั่งเดี๋ยวขึ้นมาใหม่